สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มผมจะมานำเสนอโครงงานสองนะครับ เรื่องเว็บไซต์ค้นหาช่างภาพนะครับ โดยวันนี้เนี่ยจะเป็นผมนะครับ นายติณณภพ ไชยเขตนะครับ รหัส ห้าเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าแปด นะครับ จะมาเป็นผู้นำเสนอครับ โดยมีผมเองเนี่ยกับนายธัญพิสิษฐ์ วัฒนสมวงษ์นะครับ รหัส ห้าเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้า นะครับ เป็นผู้ร่วมพัฒนาด้วยกันครับผมสำหรับที่มาและความสำคัญนะครับ ก็คือเนี่ยในปัจจุบันจะมีผู้คนที่ทำอาชีพเป็นช่างภาพอิสระอยู่มากมายนะครับ แต่จากการสำรวจพบว่าจะมีช่างภาพบางส่วนเนี่ยที่หางานถ่ายภาพได้ค่อนข้างยากนะฮะ เนื่องจากช่างภาพเหล่านั้นเนี่ยไม่เป็นที่รู้จักมากพอนะครับ ทำให้ไม่มีความน่าเชื่อถือ ส่งผลให้ลูกค้าเนี่ยมีความกังวลในการจ้างงานช่างภาพอิสระเหล่านี้นะครับ เพราะว่าไม่แน่ใจนะว่าเป็นช่างภาพปลอมหรือเปล่า เป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โดยเพื่อการแก้ปัญหาดังกล่าวเนี่ยจึงได้มีการจัดทำโครงงานเว็บไซต์ค้นหาช่างภาพอันนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อให้เป็นตัวกลางนะฮะเพื่อให้เป็นผู้ใช้สามารถที่จะค้นหาช่างภาพที่ตรงความต้องการได้นะครับ และมีฟังก์ชันต่างๆที่น่าเชื่อถือนะครับ คือจะเป็นการช่วยยืนยันความน่าเชื่อถือของช่างภาพนะครับ และร้องเรียนช่างภาพที่ประพฤติตัวไม่เหมาะสมได้นะครับ วัตถุประสงค์นะครับ ก็คือเพื่อช่วยให้ช่างภาพหาช่องทางในการรับงานที่มากขึ้นครับ สอง คือเพื่อช่วยให้ลูกค้าสามารถค้นหาช่างภาพได้ง่ายขึ้น สาม เพื่อช่วยให้ลูกค้าสามารถตัดสินใจเลือกได้ว่าจะจ้างงานกับช่างภาพหรือไม่ สี่ เพื่อช่วยให้มีความปลอดภัยในการจ้างงานกับช่างภาพนะครับ ห้า นะครับ เพื่อช่วยให้ช่างภาพเป็นที่รู้จักในหมู่ลูกค้ามากขึ้นนะครับ หก นะครับ เพื่อให้เป็นการเผยแพร่ผลงานการถ่ายภาพของช่างภาพครับสำหรับภาพรวมของระบบนะครับ ก็จะมีผู้ที่เกี่ยวข้องกับระบบอยู่สามประเภทนะครับ คือผู้ใช้ทั่วไปนะครับ ช่างภาพและผู้ดูแลระบบนะครับ การใช้งานระบบเนี่ย ผู้ใช้ทั่วไปสามารถ คือผู้ใช้ทั่วไปและช่างภาพเนี่ยจะต้องทำการลงทะเบียนในเว็บไซต์เสียก่อนนะครับ ซึ่งจะทำให้พวกเขาสามารถ access เว็บไซต์ได้นะครับ ก็คืออย่างเช่น อัปโหลดรูปแก้ไขข้อมูลส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ช่างภาพจะยังไม่สามารถอัปโหลดอัลบั้มภาพของตัวเองได้ทันทีนะครับ ก็คือหากไม่ได้ส่งผลงานยืนยันการเป็นช่างภาพไปกับระบบนะครับ ซึ่งจะมีผู้ดูแลผู้ดูแลระบบเป็นคนอนุมัติสิทธิการเป็นช่างภาพให้นะครับ แล้วก็ผู้ใช้เนี่ยจะสามารถรีวิวช่างภาพได้นะครับ แล้วก็รายงานปัญหาต่างๆ ที่เกี่ยวข้องนะฮะอย่างเช่นช่างภาพคนนี้นิสัยไม่ดีเลยอะไรอย่างนี้นะครับ จะจะรายงานได้ครับผมสำหรับฟังก์ชันที่สำคัญนะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันเด่นๆของระบบนี้นะครับ โดยผู้ใช้งานเนี่ยที่เป็น ตัวของผู้ใช้งานเนี่ยจะสามารถค้นหาช่างภาพได้นะครับ รีวิวช่างภาพได้ รายงานปัญหาช่างภาพที่นิสัยไม่ดีได้ครับ แล้วก็จัดการข้อมูลส่วนตัวของตัวเองได้ครับ ส่วนช่างภาพเนี่ยจะต้องมีการยืนยันความเป็นช่างภาพนะครับ แล้วก็จัดการอัลบั้มตัวเองได้ แล้วก็จัดการข้อมูลส่วนตัวของตัวเองได้เช่นกันครับ ส่วนแอดมินเนี่ยนะครับ หลักๆก็คือจัดการการรายงานปัญหาที่ลูกค้ารายงานเข้ามานะครับ แล้วก็กำหนดสิทธิ์ของช่างภาพนะครับ สำหรับเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องนะครับ หน้าบ้านก็จะเป็น เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส นะครับ แล้วก็ JavaScript Bootstrap ครับผม ส่วน framework ที่ใช้ก็จะเป็น Laravel นะครับ Database ที่ใช้ก็จะเป็น MySQL ครับ แล้วก็อัปโหลด การอัปโหลดคือขึ้นเซิร์ฟเวอร์นะฮะ ก็จะใช้เป็น Heroku นะครับผม ครับส่วนระบบต้นแบบนะครับ ก็จะมีหน้าหลักของเว็บไซต์นะครับ ซึ่งคนที่เกี่ยวข้องก็คือตัวลูกค้านะครับ ก็คือเราเราเนี่ยสามารถจะค้นหาช่างภาพนะครับ เราก็ต้องมาที่หน้านี้ โดยข้างล่างเนี่ยก็จะมีช่างภาพแนะนำนะครับ ช่างภาพแนะนำให้ลูกค้าได้ดูกัน ซึ่งสามารถคลิกเข้าไปดูได้ทันทีครับผม ส่วนหน้าจัดการข้อมูลส่วนตัวนี้จะเป็นของช่างภาพนะครับ คือช่างภาพที่สมัครสมาชิกเข้ามาแล้วเนี่ย จะต้องมีการยืนยันตัวตนนะยืนยันตัวตนเสร็จก็จะมาหน้ามาหน้านี้นะครับ ซึ่งจะจัดการได้ทุกอย่างเลยนะครับ ก็คือตั้งแต่ข้อมูลส่วนตัวของตัวเองนะครับ ยันประเภทงานที่รับ แล้วก็อัลบั้มพอร์ตงานตัวเองนะครับ ซึ่งหน้านี้ก็คือหน้าที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับ หน้าการยืนยันตัวตนของช่างภาพนะครับ สรุปผลนะครับ ก็จะเป็นการสรุปฟังก์ชันของโครงงานนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับเว็บไซต์ช่างภาพที่มีอยู่แล้วในปัจจุบันนะครับ โดยเราจะมีการเปรียบเทียบกับเว็บไซต์ Picnote นะครับ Picnote อันนี้นี่ Picnote แล้วก็ Graduate ที เอช แล้วก็ Thai Multiply ครับ ซึ่งฟังก์ชันทุกอย่างที่ทุกเว็บเขามีนะครับ ก็คือการจัดการอัลบั้มครับผม ทุกอย่างเลยคือการจัดการอัลบั้ม ส่วนฟังก์ชันอื่นๆ คือเราไปดูว่าแล้วว่าเขาไม่มีเราก็เลยทำให้มันมีครับผม อย่างเช่น การยืนยันตัวตนอย่างเงี้ย การ Picnote ก็จะไม่มี Thai Multiply จะไม่มี แต่ Graduate ที เอช มี แต่ว่าเราก็ทำให้มันมีซะเลยนะครับผม และการค้นหาที่ง่ายก็คือทุกเว็บก็เกือบทุกเว็บจะมีอยู่แล้วนะครับ และแยกตามประเภทงานนี่ก็ Graduate ที เอช กับ Thai Multiply ไม่มีนะครับ เราก็เลยจะมีเหมือนกันเขียนก็เขียนรีวิวช่างภาพได้นี่เกือบทุกเว็บที่มีเหมือนกันครับ แต่ Graduate ไม่มี ส่วนรายงานปัญหานี่คือไม่มีเลย เราเลยทำให้มีครับผม แล้วก็ลืมลืมบอกว่าอัปเดตข้อมูลส่วนตัวนี่คือสำคัญมากนะครับ ทุกเว็บมีหมดเลยครับ